สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาหาหักแพงแล้วนะครับ จริงๆอะมาแต่โดนเหรอพี่น้องคะโหลดคลิปอยู่แม่ติ๋มแม่ติ๋มโทรแม่ติ๋มมาพอดี
ไปสิจับกล้องให้แม่มันก็จะได้
โทรโทรแม่ติ๋มมาพอดี
สวัสดีค่ะ
แม่ติ๋มก็มา
กำลังสิมาออยอเอแยกับก่อนล่ำอยู่ออยอเอแยพี่เปา
แม่น มาแม่มา
ขอพ่อแม่
ร้องเช็คเท้าแฟน
ได้
เอาลองเบิ่งเนื้อไปก่อนก็ได้
เอาก่อนที่ของถนัดเด้อ
เอาให้มันแม่นก่อนลูกเขาจังไปเทส
เอาให้มันแม่นก่อนยังค่อยไปเทศมันจะเสียเจ้าของ
มันสิเสีย ให้แม่นก่อน
เพลงใดก็สร้าง
ทำร้องได้ไปก่อน ต้องให้แม่นก่อนแม่นก่อนแล้วค่อยขึ้นไปเทส
ขอให้มันแม่น อย่าไหลอย่าอันอย่าอย่าอย่าออกจากความคน
อย่าลงเนี่ย
บ่แม่นว่าไปอ่านเนื้อบัดพะวงมันก็บ่โอเคแต่แม่นเช็คซาวด์มันก็สำคัญอยู่เดะ
เขาต้องให้ให้
แม่นแม่นต้องต้อง
ดนตรีทำนองคำร้องอยู่ในหัวเขาก่อนวันนี้อันอันนี้เขาคล้ายๆว่าเป็นแนวทางไปซื้อ
แม่นบ่แม่นว่าคือจั่งเฮ็ดเพลงใดเฮ็ดเพลงใดก็เฮ็ดเดะบ่แม่นแนวเล่นเดะลูกเพลงถ้าถ้าถ้ามันบ่แม่นมันก็สิมันก็สิเสียต้นฉบับเพิ่นเพิ่นสินำต่อเราต้องแม่น อันนี้
เฮ ลอหย่างนั้น
ดีค่ะ
แหนมเนียงสวัสดีค่ะฮะ
ฟิวฟิว ฟิวฟิวก่อนลำก่อนลำเพลินพี่เป่าก็อยากได้
กะลำ มาแม่ดูเด็ดท้ายให้
ได้แม่ก็อยากได้
สักแปดนาทีเนาะ
ได้ครับ
ฮะ น้ำหนูโหลดคลิปหนูก็เอาขาตั้งกล้องตั้งไว้เสร็จละ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้มามาฮอดถึงแล้วมาฮอดฮอดฮักแพงแล้วเนาะขอจะคลิปสิมาอ้อยอแอแยก่อนลำเพลินให้ฟังจักหน่อยอ่ะพี่เป่า
ถ่ายคลิปนี้หนูก็สิไปแต่งหน้า มาจ้ะ
เยี่ยมสิต้องด้วย
มันเป็น YouTube ย่องเหรอนี่พี่น้อง
อันนี้
YouTube ตั้งละ
เป็นกรเป็นกรสาวลำเพลินสาวลำเพลินกับกรของพ่อแหลมคล้ายๆกันคล้ายๆกันแต่ว่าแม่สิมาปูแนวทางสาวลำเพลินให้ฟังกันละพอแต่เปิดผ้ากัง น้าผ้ากังเห็นอายนั่งหน้าเวทีรออีหลีเด้ใจบ้านอยู่ใส่น้ออายมากับไผเด้พี่ถามอีหลีเมียไปสาวหมอลำเหงาใจเห็นพี่ชายผู้โกมาส่งเพียงน้องมักหลายคือน้ำชายโอ้โอ้โอ้พี่ชายพี่เป็นเสียงพิณเสียงแคนเป็นหาวเจ้าไห ลำเพลินมวนหลายเหลือเกินสาวลำเพลินตัวจริง โซโกขาขาวล่อใจผู้บ่าวไว้ซิงลมหนาวพัดมาสูงขี หนาวยิ่งขาดคู่พนอง หัวใจน้องโดน บนเวทีหมอลำมาเจออ้ายผู้งาม บ่าวฟังลำรูปหล่อ นิสัยก็ดี นั่งผู้เดียวเปลี่ยวใจบ่นอ ลูกเมียอ้ายมีละบ่ อยากขอเข้าจองห้องใจ โอ้ยเดียชายสนบ่เจ้าบ่เจ้าเอาสาวมาลำไปนอนซ่อนพ่อพี่ว่างบ่นอขอบ่โทษและอายสิพอได้บ่คุณยามว่าวุ่นขึ้นหอดเพิ่นข้าวใดจังสิบายมาเสหาลูหาเจ้า เลิกลำเมื่อบ้านขึ้นหอดงานอ่องลองอ่องลอง ภาพที่อายยืนมองยังมาตาบ่เศร้า เวลาล่วงเลย หลายวันผ่านไปใจเหงา หลับตาเห็นแต่หน้าเจ้า ยกตัวนี้หลับตาเห็นแต่หน้าเจ้า มักบ่าวฟังลำ เหลือเกิน โอ้ยที่ชายวอนวอนเอิญวอนเอิญจะสาวลำเพลินให้มาเต้นมายาวกกขาขาวสาวมาลังผู้นี้พี่ลืมแล้วไปน้อง ใจน้องจ่อสอดส่องมองหาเลยแห้งคอยมาโดนไปอยู่ใส่เจ้า
อารมณ์คือแห้งแท้มื้อนี้
บ่มีอายแลแต่ผู้มาแซวซ้อส่องซ้ำเสือนลองกระฝืนคงลืมนัดไว้คงทำใจบ่นานเจ้าดอกหวานไปบ้านอยู่ไสนอพ่อดอกหวานไปบ้านอยู่ไสนอหรือไปก่อเวทีกล่อมสติทางหุ่น เปลี่ยนสไตล์แล้วบ่พี่ มวนบ่ ถ้าดนตรีสดถ้าได้ทำนองอันนี้ ที่แม่บอกให้เขาไปฟังให้เขาไปฟังบ่ มันบ่ได้ มันยังบ่ถนัดเนาะ ที่ ลองมาคันพ่อจะเปิดผากัน อันนี้ของของพ่อแหลมอาจจะน้อยเนาะของพ่อแหลม
ฮะ
แต่ว่ามีของ
อันนี้คลิปเดียวกันนี่ลองโหลดอันนี้เฉยๆว่ามันนั่นไหม
พอแต่เปิดผ้ามาพอแต่เปิดผ้ากัน มาตามแม่
มันไม่ทันใช้นะจริงๆสามเครื่อง แต่ไปซื้ออีกสักเครื่องอยู่ใส่ซิมไมล์
พอแต่เปิดผ้ากันเอาที่นี่ก่อน
เดี๋ยวไปดูซัมซุงอันนี้ดีกว่า
คันคันคันที่ลำเพื่อนนี่ ตามสเต็ปนี่มันสิที่ตามมาได้เลย มันสิต้องเอาตามที่นักดนตรีเพิ่น ถ้าเพิ่นลงที่ลำเพื่อนนี่ก็คือคือต้องเอาตามเพิ่นเพิ่นเพิ่นที่ลงมาบ่ได้
ซื้อสิบ ห้า Pro Max จะเครื่องหนึ่ง
ลาพอจะเปิดตา
พอแล้ว
เออคิด
เอาไว้หมุนดีกว่า
ลาพอจะเปิดผ้ากัน
เอาไหมเอาไหมเอาไหมแอมไหมแต่แอมเลย
ลาพอแต่เปิดผ้ากัน เห็นคนนั่ง คนนั่ง นอเลี้ยงลาย เห็นคนนั่งนอเลี้ยงลาย เดี๋ยวฟังแม่ก่อนก็ได้ ลาพ่อแต่เปิดผ้ากัง มันเป็นมันเป็นแบบแม่มาเด้อ ลาพ่อแต่เปิดผ้ากัง ถ้าผ้ากัง เห็นคนนั่งนอเลี้ยงลาย จากว่าชายหรือหญิงนั่งพิงวงลม มานั่งซ้อมสาวหน่อยความทยอยเมื่อบานกันอยู่ มารุ่นโม บ่มีบังได้นั่งหน้าผู้มาอาสาได้นั่งหลัง เสียงลำโพงดังตึงตังโนตึงตังดังสนา ก็ในหู เสียงของหนูกำลังลำหำหอนอยู่เทิงหาน เสียงผ่านของสาวน้อยความทยอยเปิดผ้าม่าน เสียงหวานเปิดปากดังฟังแล้วอย่าสุมือ คุณผู้ฟังให้ช่วยเกือ อย่าเฝ้าเบื่อ ต่อเสียงลำ มาแนะนำตัวแสดงหากแพงกำลังลง เป็นคำน้องของสาวน้อยความทยอยเปิดผ้าม่านความทยอยตามหน้าที่ หน้าเวที คนกำลังสิก่อนอย่าใจหอน แม่นก่อนไฟเด ละโน โอ้ยพี่ชาย อันนี้แม่ตัดของพ่อแหลมของเดี๋ยวมันยาวโพด